สวัสดีครับเพื่อนๆผมอ้ายคุณเหม็นChanel นะครับ จะมาอวดเพื่อนๆนะครับ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช พิมานไพรครับอำเภอโนนแดง ก็ให้อนุเคราะห์ เขาเรียกลวดป้องกันช้างนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มา 5-6 คนนะครับ มีเจ้าหน้าที่มา 5-6 ท่านนะครับ มาคอยดูแล รักษาผลประโยชน์ของชาวบ้านนะครับ ฟักทองผมก็กำลัง ติดลูกกำลังงามกำลังสวยครับ จะเป็นเครื่องปั่น ใช้แบบลวด เป็นสายลวดครับ เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ นี่ครับ
เรายังจะถึงฝังเด้อ เดี๋ยวมันจะได้หันอยู่ ไว้หายบ่ครับ
เป็นตู้ขนาดใหญ่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็จะเดินสายล้อมรอบป่าฟักทองครับ ล้อมรอบป่าฟักทองบริเวณรอบสวนฟักทอง เนื้อที่ประมาณ2 ไร่กว่า เพื่อป้องกันให้ไม่ให้ช้างเข้ามาทำลายข้าวของ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ก็ยังพอ พึ่งได้มั่งก็ดีกว่าไม่มีอะไรที่จะ มาช่วยเลยนะครับ ก็จะวางสายไปตามนี้ครับ จะวางสายไปตามนี้รอบล้อมรอบป่าฟักทองนะครับ จะเดินไปตามแถวนี้นะครับ ล้อมรอบไปด้าน ตะวันออกไปโค้งไปทิศเหนือทิศใต้ไปตะวันตก มาจบที่ กระท่อมที่ ผมอาศัยนอนพัก เฝ้าของครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ขอบคุณหน่วยงาน หน่วย ทรัพยากรธรรมชาติและ สิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านมาให้ลูกน้องมาช่วยดูแลนะครับ
หลังๆเขาซื้อโลละ60นี่ออกไปหา
ทีนี้ให้คุณเหมือนก็ขอฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าไปชมเข้าไป กดไลค์กดแชร์ให้นะครับครับสวัสดีครับ
กินหลายอยู่